ผมนายทรงผู้เกิดนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์เอกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเป็นคนจังหวัดเชียงรายโดยกำเนิดครับรู้จักทาง Facebook ที่กลุ่มนักศึกษามุสลิมแชร์แชร์กันต่อๆไปครับความสนใจอย่างแรกที่ผมสนใจเลยคือชีคที่มาบรรยายนี่เขาไม่ใช่มุสลิมแต่กำเนิดครับแต่ด้วยแรงบันดาลใจอะไรที่เขาถึงเปลี่ยนสามศาสนา เพื่อมาค้นพบความจริงของว่าพระเจ้าที่แท้จริงคืออะไรแล้วเขาให้คำตอบว่าคืออิสลามครับ สำหรับในความคิดผมผมเองนี่ก็ไม่ถึงกับฮะถึงว่าต้องเปลี่ยนอะไรเขาเพื่อทดลองแต่ผมหมายถึงว่า เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยทุกศาสนาสอนว่ามีพระเจ้าหมดแต่หมายความว่าหลักการปฏิบัติเพื่อที่จะค้นหาพระเจ้าอ่ะ ก็คือพยายามจะมาโยงกับศาสนาพุทธเองว่า ศาสนาพุทธเองก็เชื่อเรื่องพระเจ้าแล้วก็มีหลักปฏิบัติแล้วก็หลักที่จะค้นหาคล้ายกัน แล้วแต่ทำไมหลายคนยังค่อนข้างมีอคติกับศาสนาอิสลามอยู่ครับ ผมถามเกี่ยวกับว่าในฐานะที่เชคเปลี่ยนศาสนาอิสลามช่วงแรกๆหรือไม่คือก่อนเปลี่ยนเนี่ย เชคคือ หลังก่อนก่อนที่จะได้เปลี่ยนศาสนาอิสลามคือไม่ไม่สามารถที่จะแตะต้องอัลกุรอานได้เพราะว่าไม่ได้ล้างน้ำละหมาดมาก่อนสำหรับคนทางศาสนา
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถไปมัสยิดได้แต่ว่าเชคเริ่มเรียนอะไรก่อนที่จะเข้าใจเชคบอกว่าเชคก็เรียนว่า ก็เรียนจากประวัติท่านนบีแหละว่าทำไมท่านนบีถึงอยากจะค้นหาพระเจ้าล่ะ นี่แหละครับแล้วก็จากนั้นก็ไปอ่านตามหนังสือแปลอะไรพวกนี้ครับ เข้าใจมากขึ้นครับแล้วประทับใจคำถามคือ คำถามช่วงหลังๆก็คือถามอย่างเหตุการณ์ในวันอย่างนี้เชคก็บอกว่า ก็อย่าไปคิดสิให้มองโลกในแง่ดีไว้ว่าสักวันหนึ่งชัยชนะจะเป็นของอิสลามเพราะว่าอย่างที่บอกว่า สื่อยิ่งออกก็ออกไปออกที่จะทำลายศาสนาอื่นก็ออกไป แต่ว่าการทำลายของเขามันกลับเป็นผลดีคือทำให้คนกลับไปศึกษาอิสลามมากขึ้นเพราะว่าไม่มีลัทธิไหนที่มาสอนให้บอกว่าก่อการร้ายแบบนี้แล้วก็ อยากให้ชาวโลกอ่ะไม่ใช่คิดอะไรแบบไร้เหตุผลแล้วมาเป็นอิสลามโมโฟเบียคือแบบโรคกลัวอิสลามอะไรเงี้ยครับผมรู้สึก
ครับ
อย่างแรกเลยคือผมประทับใจมากมันเป็นอะไรที่ไม่เคยมีมาก่อนครับคือ มุสลิมอย่างที่ผมประทับใจแต่แรกเลยถึงผมเป็นพุทธผมก็ไม่กินเหล้านะครับตามแบบมุสลิมแล้วก็ ติดใจเชคมากคือเชคบอกว่าบุหรี่ถือว่าเป็นฮารอมด้วย
ครับ
ซึ่งผมก็
คืออะไรฮารอมเราเข้าใจไหม
ฮารอมก็คือสิ่งต้องห้ามสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง
ครับ อืม
ก็คือผมก็เห็นมุสลิมหลายคนคือพยายามจะเบี่ยงเบนบอกว่าเอ้าสมัยท่านนบีไม่มีบุหรี่แสดงว่าไม่ได้ห้ามสิแต่เชคท่านก็บอกว่าเขาห้ามไว้ชัดเจนแล้วว่าในฮารอมก็คือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยครับ
ครับ ครับเนี่ย
อยากให้เชค บรรยายแล้วประชาอยากให้ กลุ่ม White Channel
ครับ
คือประชาสัมพันธ์ให้คนต่างศาสนิกเข้ามาร่วมมากขึ้นเพราะว่าประชาสัมพันธ์กับมุสลิมด้วยกันเองอาจจะเป็นในวงแคบเพราะว่าต่างศาสนิกคือบางส่วนก็ไม่เข้าใจคือต้องการจะให้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็รู้สึกดีนะฮะ
รู้สึกดีครับ
ครับ
ครับ